สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวครับการติดตั้ง เรือนไมล์ Digital ครับกับ เจ้า Serpico นะครับ เดี๋ยวเรามาดูปลั๊กก่อนนะครับปลั๊กที่เราทำขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็น อ่า อันนี้เป็นปลั๊กเก้าช่อง ปลั๊กเก้าช่องตัวนี้จะไม่ใช้นะครับ เพราะว่าปลั๊กเก้าช่องจะเป็น ไฟบอก เกียร์ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตอนนี้เราตัดออกนะครับเพราะว่า รถรุ่นนี้ไม่มีไม่มีไฟบอกเกียร์นะครับมีแต่เกียร์ว่างกับเกียร์ท็อป แล้วก็ สองปลั๊กนี้ สองปลั๊กนี้นะครับ ที่เป็นหกช่องนะครับ ทั้งสองอันมีสีสีดำกับสีขาวนะครับ จะเข้าที่สายเมนนะครับสายเมน สายเมนคือที่สายเมนเดิมที่ ไมล์เดิมเราเสียบอยู่นะครับเราจะใช้สองเส้นนี้เข้านะครับ แล้วก็ปลั๊กสามอันนี้ ปลั๊กสามอันนี้เป็น เซ็นเซอร์ความเร็วนะครับ แล้วก็เราจะห้อยสายไปสองเส้น สายสายสองเส้นนี้ สังเกตจะมีสีเหลืองคาดดำ เหลืองคาดดำนี่คือสายสัญญาณนะครับอันนี้เราจะใช้สัญญาณของพันเชอร์ครับเข้ามาเลี้ยงระบบนะครับ แล้วก็สีม่วง สีม่วงให้ดูไว้ครับตัวนี้เป็นสายของนาฬิกาครับตัวนี้ให้แช่ ให้ไปที่ขั้วบวกแบตเตอรี่ก็ได้นะครับหรือว่า ไปจำที่ซื้อกุญแจนะครับเดี๋ยวจะบอกอีกทีว่าเส้นสายสีอะไรนะครับ เพราะว่าตัวนี้ต้องต้องจำแช่ไว้เพราะว่า ไม่งั้นนาฬิกาเราต้องมาคอยเซตศูนย์ตลอดนะครับเรามันนาฬิกาจะเซตศูนย์เมื่อดับกุญแจนะครับจึงจำเป็นต้องแช่ไฟบวกนะครับโอเคครับ ก็สายก็จะมีอยู่เท่านี้แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้เป็นสาย อ่าเกจความร้อนนะครับ เกจความร้อนก็จะมีให้ มีให้อีกอีกตัวหนึ่งนะครับก็ ที่เคยรีวิวไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ อันนี้คือตัวเซ็นเซอร์ของหม้อน้ำนะครับ เข้าหม้อน้ำ แล้วก็เสียบกับปลั๊กที่ตรงเรือนไมล์ได้เลยนะครับนี่เป็นปลั๊กเสียบ โอเคส่วนตัวนี้ เป็นกระปุกไมล์ที่เราฝังเซ็นเซอร์เข้าไปแล้วนะครับฝังเซ็นเซอร์ก็ เข้ากับไมล์เดิมได้เลยแล้วก็เอาปลั๊กไอ้นี่ที่เป็นสามช่องเนี่ย ไปเสียบได้เลยนะครับ โอเค อันนี้เราคงไม่ต้องติดตั้งให้ดูนะครับมันไม่ยากนะครับ เราจะมาเน้นเน้นหนักในเรื่องของสายไฟนะครับอันนี้ผมได้ทำการถอดออกแล้วครับยังไงก็ สำหรับเจ้าของรถคันนี้ผมต้องขออนุญาตครับเป็น วิทยาทานนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับอันนี้เป็น Serpico ของลูกค้านะครับที่ ที่นำมา เก็บอะไหล่นะครับ โอเค นะครับ ของลูกค้าคันนี้เขาใช้ไมค์เดิมนะครับ ไหนๆก็รีวิวของเขาแล้วก็ขออนุญาตนะครับ อ่าอันนี้ไมค์เดิมที่เขาหุ้ม Kevlar มานะครับ แต่วันนี้เราจะมาเน้นหนักเรื่องของ เรือนไมล์ Digital นะครับ เรือนไมล์เนี่ยที่ของเดิมเนี่ยมันหายาก หายากแล้วราคาโคตรแพงนะครับ ก็อย่าไปซื้อมันนะครับถ้ามันแพงขนาดนั้นนะครับซื้อเรือนไมล์ Digital ไปครับจบ สวยด้วยนะครับทันสมัยนะครับอันนี้ผมถอดน็อตออกแล้วนะครับ ก็ที่เรือนไมล์เก่า ให้เพื่อนๆดูนะครับที่เรือนไมล์เก่าเนี่ยก็จะมีปลั๊ก อ่า มีปลั๊กสองปลั๊กนะครับ เป็นปลั๊ก แดงกับปลั๊กขาวนะครับ ที่ตัว ที่ตัวตัวสายเมนก็เหมือนกัน ก็จะมีปลั๊กแดงกับปลั๊กขาว นะครับ โอเค เดี๋ยว อันนี้ผมจะวางลงคร่าวๆ วางลงไปคร่าวๆก่อนนะครับ อ่า ผมจะขอตัดรายการ รายการของการติดตั้ง การติดตั้งพวกนี้ออกไปนะครับเพื่อกระชับเวลานะครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรยากนะครับกับเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์ก็แค่ไปใส่ที่ตำแหน่งของหม้อน้ำแล้วก็เอาปลั๊กขึ้นมาเสียบตำแหน่งของมันเท่านั้นเองครับโอเค ทีนี้ปัญหาที่เราพบนะครับเราจะดูปัญหาตรงนี้ อ่าก่อนก่อนที่จะเข้าปัญหาเรื่องสายไฟนะครับ ผมจะแนะนำนิดนึงนะครับ อ่า ในบล็อกของ Serpico เนี่ย เราจะ อาจจะต้องมีการแปลงที่ขาตัวนี้นิดนึงนะครับ อาจจะต้องเยื้องรูนิดนึงให้มันเข้าไปในบล็อกครับเพราะว่า เราเคย ทำน็อตให้มันตรงแล้วเนี่ย ให้มันตรงกับตรงเนี้ยมันเลยปีกมานี้เลยปีกตรงนี้มามันทำให้ไม่สวยงามครับจึงจำเป็นต้อง อ่าหลบมันเข้าไปนิดนึงแล้วก็เจาะรูที่ เจาะรอยแปลงที่ตรงนี้นิดนึงนะครับ โอเค สายนะครับ ก็ให้ ให้เลือกมาที่สองปลั๊กนี้ ให้โฟกัสไปที่สองปลั๊กนี้นะครับ จะมีสีดำกับสีขาวนะครับ สีขาว อ่าสีขาวให้เข้าที่ สายเมนนะครับสายเมนสีขาวแต่ อันนี้มันกลับเป็นดำสองสองอัน นะครับ ครับใน ถ้าเป็นสายแท้นะครับ สายแท้มันจะเป็นปลั๊กสีแดงกับสีขาวแบบนี้นะครับ อ่าแต่ว่าถ้าสายเทียมเนี่ยโรงงานมันก็จะทำมาสีเดียวกันเลยบางที คนใส่อาจจะงงๆนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะแยกประเภทสายให้ดูนะครับว่า เราจะต้องเสียบสายไหนนะครับ ก็ ดูที่ปลั๊กสีดำครับ ดูที่ปลั๊กสีดำเนี่ยครับ ปลั๊กสีดำ สังเกตที่สีดำ สีดำนะครับสีดำจะต้องตรงกับสีน้ำตาลนะครับของสายเมนนะครับ ก็ ดำอยู่มุมนี้นะครับ อันนี้เป็นสายสีน้ำตาลแล้วก็เสียบให้ตรงกัน อ่าต่อไปสีขาว สีขาวก็ไม่ต้องคิดอะไรมากครับสีขาวก็เสียบลงไปเลย เพราะมันมีแค่สองปลั๊ก ส่วนที่เหลืออันนี้เป็น ปลั๊กสามรูเนี่ยปลั๊กสามรูนี่ก็ เสียบเข้ากับ เซ็นเซอร์ความเร็ว ซึ่ง อยู่ในกระปุกไมล์แล้วนะครับ ก็เสียบเข้ากับปลั๊กนี้เลยครับ โอเค อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากส่วนอันนี้ สายเส้นสี เหลืองขาวดำ ไปต่อเข้า puncher นะครับ ส่วนอันนี้ก็เข้าบวกสีม่วงนะครับ สายสีม่วงต่อเข้ากับบวกแบตเตอรี่นะครับแต่ว่าเราอาจจะไม่ต้อง ไม่ต้องย้ายไปถึงขั้วแบตเตอรี่เรามาจำที่สวิตช์กุญแจนะครับ เดี๋ยวมาดูที่สวิตช์กุญแจ ที่สายที่สวิตช์กุญแจเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตดึงออก อ่าสังเกตนะครับ ที่สายสวิตช์กุญแจเราจะต้องจ้ำไปที่สายสีขาว สีขาวนะครับ สีขาวนี้จะเป็นไฟบวกมาจากแบตนะครับโดยผ่านฟิวส์นะครับ ให้จำที่ตรงนี้เราไม่ต้องลากไปถึงแบตเตอรี่นะครับ โอเค อาจจะปอกสายนิดนึงแล้วก็จำเข้ามาแค่นั้นครับ ส่วนในรีวิวนี้คงไม่ต้องจำให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราเราจะเน้นหนักไปทางที่ การทำงานของวัดรอบนิดนึง ว่าวัดรอบขึ้นยังไงแล้วก็เวลาเปิดกุญแจแล้วเนี่ย ลักษณะของไฟ มันขึ้นยังไงบ้างนะครับ อ่าโอเค อันนี้ก็เราทำการเสียบเรียบร้อยแล้วแล้วก็อีกอีกเส้นหนึ่งที่เราจะต้องลากมาอันนี้เราจะต้องใช้สาย ลากมานะครับ อ่าตัวนี้เป็นสาย puncher นะครับ สาย puncher สาย puncher อยู่ตรงไหน ขออนุญาตขยับกล้องนะครับสาย puncher นะครับอยู่ จะอยู่ตรงนี้นะครับที่ปลั๊กสีน้ำเงินนี่ครับ ปลั๊กสีน้ำเงินจะมีสี ขาวแดงกับขาวเขียวนะครับให้ใช้เส้นขาวเขียวครับอันนี้ผม จำคร่าวๆนะครับ เพื่อจะได้ดูการขึ้นของวัดรอบ แล้วก็ผมก็นำสายมา นำสายมาตรงนี้ ห้อยมาก่อนแล้วก็ เอามาจ้ำเข้ากับ จ้ำเข้ากับ สายสัญญาณนะครับ อ่า โอเคสีม่วงผมไม่ได้จ้ำนะ ก็อธิบายไปแล้วนะครับต้องจ้ำยังไงนะครับ <coughs> ครับนี่ก็เป็นหน้าตาเวลาเราติดตั้งไปนะครับ ก็สวยงามครับเพราะว่ามันเป็นลาย Kevlar ด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูการเมื่อเราเปิดไฟครับ อ่านี้เปิดไฟแล้วอ่าเข็มก็จะกวาดขึ้นมาครับ อ่าส่วนตัวนี้ยังขึ้น error อยู่เพราะว่า เพราะว่าเรายังไม่ได้เสียบอ่าต่อต่อเซ็นเซอร์หม้อน้ำนะครับ อ่าตัวนี้ขึ้นสิบสองโวลต์นะครับ สิบสองโวลต์โอเค เดี๋ยวเรามาทดสอบวัดรอบกันนะครับ โอเคนะครับ ส่วนของวัดรอบเนี่ย วัดรอบเวลาเข็มขึ้นก็จะ ขึ้นปื๊ดแล้วก็มีสีแดงตามนะครับ แล้วก็เรามาเช็คครับอันนี้เป็นไฟ N นะครับเกียร์ว่างนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยว เลี้ยวเลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย โอเค เออเมื่อกี้ไฟสูงไม่ได้ลองถ้าไฟสูงติดตรงนี้นะครับไฟสูงเป็นที่รู้กันนะครับ อ่าส่วนตัวอื่นก็ ไม่มีอะไรก็มีแค่นี้นะครับ อ่า เรื่องของสวิตช์ตัวนี้เราใช้ควบคุมด้วยสวิตช์ Honeywell นะครับโอเค เดี๋ยวนี้ก็ต้องเล่น Honeywell ครับเพราะว่า มันค่อนข้างจะ คุมทุกฟังก์ชันนะครับสวิตช์ Honeywell นะครับ เป็นไงบ้างครับกับรีวิว ชุดเรือนไมล์นะครับชุดเรือนไมล์วัดรอบดิจิตอลนะครับ ของ Victor Serpico เค อาร์ และรวมถึง แซด เอ็กซ์ เราก็มีนะครับ ก็ อธิบายถึงเรื่องของการติดตั้งนะครับ ต่างๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เพื่อนๆจะได้ไม่งงครับเวลาซื้อไปนะครับ จริงๆแล้วมันก็เป็นปลั๊กก็เสียบไม่ยากครับก็ไปดูไม่ยากนะครับ ส่วนสำหรับรุ่นอื่นนะครับ รุ่นอื่นเราก็ทำนะครับไม่ว่าจะเป็น แอล เอส แดช เจ อาร์ อาร์ เอ็กซ์ แซด เอ็น เอส อาร์ ทุกตัวครับไม่ว่าจะเป็นตาเหลี่ยมตากลม หรือตาเหี่ยวและ N Pro นะครับ เราก็ มีให้ท่านนะครับส่วนรุ่นอื่นที่นอกจากนี้ถ้าเกิดท่านอยากจะได้เรือนไมล์ Digital ก็ ลองคอมเมนต์ถามเข้ามาดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ วันนี้ผมช่างไก่สระกระโจมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ